อ่าใครที่ตามผมมาจาก YouTube อะนะครับก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลาสามทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ กราบสวัสดีแฟนเพจที่รักทุกๆท่านครับผม อ่ะวันนี้ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันและกันด้วยครับ นะครับวันนี้ พระบูชาผมก็เช่านะครับ อันนี้พระบูชาที่ไหนเอ่ย มีใครรู้บ้าง อ่าวันนี้มา คำว่าสนามพระออนไลน์หรือสนามพระเครื่องเราต้องรู้ทุกอย่างว่าอะไรที่มีราคา อ่ามีราคามากราคาน้อยไม่สำคัญแต่อะไรที่เจอแล้วเป็นพระเครื่องแล้วมีราคา จะมีราคาสามร้อยห้าร้อยสามหมื่นสามแสน ก็มีอะไรบ้างอันนี้หลวงพ่ออะไรครับ แล้วราคาประมาณเท่าไหร่ รู้ไหมแบงค์
เท่าไหร่เลย
ดาบยิงไม่รู้หรอ
ไม่รู้จริง
เฮ้ยจริงอ่ะ มีใครรู้บ้าง ถ้าพี่บอกว่า เมื่อเก้าปีที่แล้ว
อืม เท่าไหร่
พี่เคยเห็นเขาซื้อกระดงมาสามหมื่นห้าหนูจะตกใจไหม
ตกใจดิพี่
อ่ะถ้าผมบอกว่ารูปเหมือนตรงเนี้ยเมื่อเก้าปีที่แล้ว เขาซื้อขายกันสามหมื่นห้าพันบาทคุณจะตกใจไหม อันนั้นที่ไหนลูก
เขาตำ
อันแน่
ยกข่าว
ครับปู่ทิมไม่ใช่ปู่ทิมหน้าคล้ายปู่ทิมแต่ไม่ใช่ปู่ทิมครับแต่สายตรงเขาต้องรู้แน่
อืม ได้ครับพี่ปิง
อ่านะหน้าทั้งคล้ายปู่ทิม
ไป
อ่า
จบ
นะครับ โอ้โหอ้าว เนี่ยหน้าท่านคล้ายปู่ทิมแต่ไม่ใช่ปู่ทิม ต้องรอสายตรงเข้ามานั่งพระของท่านเนี่ยจะมีแพงอยู่เป็นพระบูชานะเป็นรูปเหมือนรุ่นแรก
อืม
และเป็นพระพุทธ
อืม
อ่า รูปเหมือนพระพุทธ จะอยู่ในชื่อพุทโธคัง อ่าพุทโธคังอ่ะจะมีรูปเหมือนบูชาก็หลายหมื่น อ่าแล้วก็มีนะฮะแบบแขวนคอเขาเรียกว่าพระกริ่งพุทโธคัง อ่าแล้วท่านยังมีพระ สามเหลี่ยมเล็กๆอ่าที่มีราคาอีกด้วย ดูสิฮะอย่างเงี้ย สองร้อยกว่าท่านแล้วยังไม่รู้ที่ไหนเลยแล้วถ้าไปเจอผมก็ต้องหลอกกินตับได้สบายละเออ เออนี่ถ้าผมไปเจอบ้านใครผมก็ต้อง หลอกกินตับได้สบายแล้วครับ อ้าวมีใครรู้บ้าง ใครเคยได้ยินชื่อพระพุทโธคังมั่ง เอาแล้วจะมีใครตอบถูกบ้าง เอาว่ามีแบบเนี้ย คุณได้ตังค์ใช้แน่ๆหลายหลายหมื่นเอาเออ เออ ปูหลิวปูทิมพ่อลุงยังไม่ถูกเลย อ่าปูทิมอ่า ปูหลิวเออ เฮ้ย ตอนเนี้ยแม้กระทั่ง นะ ลุงเหมือนองค์นี้หรือกิ่งพุทธคังไม่มีใครรู้กันเลยเหรอ ว้าว ฉะนั้นแฟนเพจผมต้อง ได้วิชาไปกินตับเขาแน่นอน หลวงพ่อสังวาน เคยได้ยินชื่อไหม
เคยได้ยินอยู่
อ่าหลวงพ่อสังวาน แห่งสามชุก นี่นะฮะท่านแม่ชีบุญเรือนบอกว่า พระสงฆ์อีกรูปหนึ่งที่เก่ง นะ มีพลังจิตไม่แพ้ คุณแม่ก็คือหลวงพ่อสังวาน นะฮะหลวงพ่อสังวานครับ นี่สามชุก แบบนี้ไม่ถูกนะฮะอ้าวเดี๋ยวผมจะลองตั้ง รูปเหมือนหลวงพ่อสังวาน อ่าไว้ สวัสดีครับอ่านี่เอาความรู้ไปก่อน นี่สำหรับพระบูชาหลวงพ่อสังวาน นี่ฮะวัดทุ่งสามัคคีธรรม ได้ตังค์นะพระบูชาแบบนี้ได้ตังค์นะเออต้องบอกก่อนได้ตังค์นะอ่า นะครับ อืม อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ ใช่ครับหลวงพ่อสังวานอ่านี่เห็นไหมใครรู้จักหลวงพ่อสังวานบ้าง อ่าใครรู้จักหลวงพ่อสังวานบ้างครับ ครับใครรู้จักหลวงพ่อสังวานบ้างครับ ของท่านหายากนะและแพงเออ นี่อ้าวเพื่อนๆนะครับแคปหน้าจอกันไว้มีแบบนี้ คุณได้มาปุ๊บคุณขับรถไปหาพี่ดำเป้านิ่ง หรือขับรถเข้าไปด่านช้างได้ตังค์ทันที อ่ะอีกหนึ่ง ไม่ต้องปูดูไม่ต้องอะไรแล้วครับนี่หลวงพ่อสังวานครับอ่า นะครับอ่ะเดี๋ยว ครับ ใครทำค้าขายนะ เอาเนี่ยไปใช้เลยเพราะแปลกเมื่อผมจะพูดในไลฟ์ผมบ่อยมาก่อนผมขายอาหารทะเลอยู่ บูชาเพราะแปลกวัดลำน้ำ อันนี้หกเหลี่ยมฐานเป็นหกเหลี่ยมอันเนี้ยเอาสามพันห้า ใครที่เปิดร้านค้าขายนะ เอาเพราะแปลกไปตั้ง ขายไม่ดีกว่าเดิมเอามาคืนได้สามพันได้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 สี่พัน เอาสามพันห้าพอ ไปตั้งในร้านแล้วของหลวงพ่อขายไม่ดีกว่าเดิมเอามาคืนได้สี่พัน เฮ้ยเพราะแปลกนี่ของจริงเมื่อก่อนผมเปิดร้านขายอาหารทะเลผมใช้แล้วผมให้พี่สาวผมไปไปไปทำธุรกิจต่อ เกิดอะไรขึ้นมา
อืม
พระหาย
อืม
เนี่ยพระหาย เหมือนกับร้านกูแข่งก็รู้ว่าผมใช้มั้งพระหายเนี่ยตอนนี้ผมระหว่างขาดการต่อเนื่อง เนี่ยนะครับ สามพันห้าร้อยบาท พี่โปรเปอร์ตี้ แต่ที่แน่ๆ หลวงพ่อบุตรดา หน้าตักเอาไม้บรรทัดมาหน่อย
มันครับที่หนึ่ง
ผมบอกเลยฮะหลวงพ่อบุตรดา ถาวโลเป็นพระเกจิที่พลังจิตสูงมาก
แปดก่อน
เพราะนนวัดเหนือวนน่ะ
สิบสอง
อ่ะอันนี้เก้านิ้ว
เก้า
เก้านิ้วกว่าๆเห็นไหมฮะ หลวงพ่อนนวัดเหนือวนที่เหรียญรุ่นแรกหลายๆหมื่นน่ะเพราะนนเป็นศิษย์หลวงพ่อบุตรดานะ
อืม ได้
หลวงพ่อบุตรดาเนี่ยเอ่ยใครก็รู้จัก นะถ้าท่านไม่ไม่ไม่เก่งจริงคนไม่ด้านล้นเหมามดเหมารถเนี่ยเดินทางเป็นหลายร้อยกิโลหลายๆร้อยกิโลเพื่อไปกราบท่าน รูปอันเนี้ยตอนนั้นทำบุญจากวัดหมื่นหนึ่งนะ เนี่ย ผมเอาหนึ่งหมื่นหนึ่งเท่าที่เขาทำบุญมาเลย หลวงพ่อบุตรดา ถาวโลไป search Google ประวัติท่านดูไม่ธรรมดาแล้วเป็นอาจารย์หลวงพ่อนนท์วัดเหนือวนด้วย ปูดูยังต้องไหว้หลวงพ่อบุตรดาครับ
เก่ง คนใหญ่ด้วยนะ
คือแบบเก้านิ้วเนี่ยเขาทำไม่กี่อันอยู่แล้วครับ
ใช่เอาละ
นะฮะ เนี่ยเอาหนึ่งหมื่นบาทครับบูชาหลวงพ่อบุตรดา ต้องบอกว่า อืม เก็บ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 เอาไว้บูชาดีวะ จริงอ่ะโอ้พี่โอปตี้ นะ อยากเก็บไว้ด้วยนะจริงๆอะพี่โปรโมตี้เอาไปบูชานะ ปูดูยังต้องไหว้หลวงพ่อบุตรดาผมบอกให้ ผมจะบอกอะไรอย่างนะเซียนพระนี่แหละไม่รู้จักหลวงพ่อเลย ไม่รู้ว่าหลวงพ่อเป็นใครมาจากไหนไปบอกว่านะเอ้ยพระหลวงพ่อไม่แพงโทโทโทปูดูยังต้องไหว้เพราะนนวัดเหนือวนที่เหรียญหลายๆหมื่นนะเป็นศิษย์หลวงพ่อบุตรดาท่านเก่งพลังจิตท่านสูงมากหลวงพ่อบุตรดา ลองไปถามลูกศิษย์ท่านที่คนที่เคยไปกราบหลวงพ่อบุตรดาดิ แล้วของหลวงพ่อบุตรดาไม่ค่อยเจอด้วยนะ นะครับอ้าวโอเคอันนี้โอ้พี่ปตี้อย่างเงี้ย กราบไหว้บูชาร่ำรวยแน่นอนนะผมบอกเลย อ่ะโอเคครับ เพิ่งไปกราบสรีระท่านมาแสดงว่าสรีระท่านยังอยู่อะครับ แสดงว่าสังขารนั้นไม่เน่าไม่เปื่อย ส่วนอันนี้ทีเด็ดของค่ำคืนนี้ หลวงพ่อสังวานเขมโก รุ่นหนึ่ง คนสุพรรณอยู่ไหม นี่ อ่า พี่นรินทร์บอก หลวงพ่อฤาษียังต้องรับท่านไปตลอดอ่ะ ขอบคุณนะครับที่มานะให้คนรู้จัก นี่ฮะ พระบูชาหลวงพ่อสังวานรุ่นแรก อาจารย์พ่อแพรด้วยไงหลวงพ่อบุตรดานั่นแหละครับ อ่ะอันเนี้ย นะสวยสังกติลงทองเอาสามหมื่น นะเอาสามหมื่นบาทสำหรับพระบูชารุ่นแรกหลวงพ่อสังวาน นะครับ นี่ ก็ต้องให้ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้คนรู้คุณค่าไว้ก่อน อ่ะนะครับ อันนี้ปิดไม่ปิดไม่ใช่ประเด็นเพราะผมเก็บตั้งใจจะเก็บอยู่แล้วนะครับอ่ะโอเคอันนี้เก็บก่อนลูก